คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งในการรีด เสื้อคอกลมนะครับ โดยปกติแล้วจะ รีดไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ขั้นตอนนะครับ แต่ ครั้งนี้นะครับจะรีดแค่ สอง ขั้นตอนนะครับ โดยเรารีดที่ตัวก่อน แล้วก็มารีดที่แขนนะครับ มาดูวิธีนะครับ แบบอย่างนี้นะครับ จะวางอย่างนี้นะครับ พอเรารีดตัวเสร็จแล้วเราก็จะมารีดแขนนะครับ รีดแค่สองขั้นตอนนะครับ นี่คือวิธีรีดอีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้จะรีดสามขั้นตอนก็ได้นะครับ แต่ถ้าสามขั้นตอนเนี่ยต้องรีดรอบคอก่อน รีดรอบคอเสร็จแล้วเรามารีดตัว มารีดตัวเสร็จแล้วถึงรีดแขน อันนั้นคือสามขั้นตอนนะครับ อันนี้เรารีดตัวเลยนะครับ วางผ้าแบบนี้ต้องดึงให้ตึงนะครับ ดึงให้ตึงแล้วก็รีดให้ ทั่วผ้านะครับ ถ้าวางรีดแบบนี้คือผ้าไม่ย้วยนะครับ ผ้าไม่ย้วย ผ้าไม่ยืดนะครับ แต่ถ้าเราเสียบผ้าอาจจะยืดได้ อาจจะย้วยได้ ก็แล้วแต่บางคนก็ ชอบให้รีดแบบนี้นะครับ ให้วาง แบบนี้รีดนะครับ เราทำงานบริการก็ เราต้องทำตามความต้องการของลูกค้านะครับ บางทีวิธีถึงจะรีดยากเราก็ต้องรีด เพราะว่า ลูกค้าก็ต้องการแบบนี้นะครับ ต้องดึงผ้าให้ตึงนะครับ ผ้าให้ตึง ทีนี้ด้านบนนี้รีดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มารีดด้านล่าง ด้านล่างนี้นะครับ เราก็ จับวางอย่างนี้นะครับ วางอย่างนี้ แล้วก็มารีดด้านล่างนะครับ ด้านล่างด้านหลังครับ ต้องเรียกว่าด้านหลังนะครับ ไม่ใช่ด้านล่างนะครับ เรียกว่าด้านหลังนะครับ เมื่อกี้ด้านบนนะครับ เมื่อกี้ด้านบน เรียกไปเรียกมาก็งงนะครับ ด้านล่างหรือด้านหลัง แล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับ พอเรารีดฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ รีดแขนนะครับ พอรีดแขนเสร็จแล้วก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นกระบวนการในการรีดผ้าหนึ่งตัวครับ ในการรีดเสื้อหนึ่งตัว บางครั้งก็เกิดจากการเคยชินในการที่จะเรียก เสื้อเรียกกางเกงนะครับ บางทีก็เรียกว่าหัวกางเกงก็มีนะครับ ลูกค้าจะทักว่าบอกไม่ใช่หัวกางเกง ต้องเรียกเอวกางเกงนะฮะ อันนั้นก็เป็นคำแนะนำนะครับที่เข้าใจนะครับ จริงๆก็เรียกเอวนั่นแหละครับ แต่เราก็เรียกหัวจนเคยชินนะครับ เรียกหัวแล้วก็รีดรีดหัวรีดตัวอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ ขอบอกนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ดูเพื่อเอาความรู้นะครับ ถ้าเราดูเพื่อเอาความรู้เอาวิธีการเอาประสบการณ์ไปใช้นะครับ เรา ไม่ต้องสนใจ อะไรที่ไม่เป็นแก่นสารก็ได้นะครับ อันนี้เรารีดตัวเสร็จแล้วนะครับ เรารีดตัวเสื้อเสร็จแล้วนะครับ แขนเนี่ยเรารีดแขนข้างไหนก่อนก็ได้นะครับ หรือจะรีดแขนข้างซ้ายข้างนี้นะครับ ข้างซ้ายก่อน ข้างซ้ายก่อน ข้างซ้าย เรารีดแค่สองขั้นตอนนะครับ การรีดเสื้อผ้าก็มีวิธีการมีเทคนิคมีขั้นตอนนะครับ เราต้องทำตามขั้นตอน ถ้าทำผิดขั้นตอนมันก็ จะทำให้เรารีดผ้า และมัน ไม่มีความสุขนะครับ เพราะว่าเรา จับตรงนู้นมั่งมาจับตรงนี้มั่งมารีดเนี่ย แต่พอเราพอเรารู้ขั้นตอนรู้วิธีการเราก็จะรีดผ้าได้สบาย ครับแขนข้างนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็แขนข้างนี้นะครับ มาแขนข้างนี้ ก็ถือซะว่าเป็นการแบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันความรู้ แบ่งปันประสบการณ์นะครับ ท่านใดที่อยากจะได้วิธีการในการรีดผ้า อยากจะได้ เทคนิคนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะครับ เราจะ ไม่ปิดบังนะครับ เราอยากจะแบ่งปันนะครับ ให้กับคนที่ อยากได้อาชีพ อยากได้ความรู้นะครับ ที่จะเอาไปประกอบอาชีพ หรือจะไป ใช้ในชีวิตประจำวัน รีดเสื้อรีดผ้าให้กับลูกค้า หรือรีดให้กับลูกๆหลานๆนะครับ กับตัวเอง ก็ได้นะครับ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ